ครับพบกับ อี พี สามครับ นี้จะมาแนะนำในการเขียน
วัว
ในการตั้ง โปรแกรมนะครับให้เราเลือกเมนูด้านขวามือนะครับ ที่เป็น รูปจอสีเขียวๆเลือกเข้าไป
วัว
นะครับมันจะขึ้นหน้าจอนี้มาให้ครับ ถ้าบางคนไม่ขึ้นแป้นพิมพ์นะครับ ให้เราเลือกข้างล่าง นะครับ คลิกปุ๊บมันจะขึ้นแป้นพิมพ์มาให้
ตะ
นะครับ เวลาเราพิมพ์แล้วก็พิมพ์ปกตินี่แหละครับ อ่าพิมพ์ปกติให้กดพิมพ์ G ห้า ศูนย์ S สาม พันแปดร้อย ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ติดลูกน้ำนะครับ แอล บี แล้วก็ Enter นะจะเลื่อนบรรทัดให้ ถ้าเวลาเราแก้ไขเราก็สามารถที่จะเอานิ้วเนี่ยไปจิ้มตรงไหนเลยก็ได้นะครับ อ่า black นี่คือลบ delete ก็คือลบเหมือนกันนะครับ enter ก็คือตกลง นะครับ ก็ก็ลองศึกษากันดูนะครับ มีปัญหาก็ก็ค่อยทักมานะครับ นี้สำหรับในการเขียน นะครับ ส่วนถ้าเราจะเขียนโปรแกรมที่สองเราก็เลื่อนเข้าไปสอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันก็จะมีอยู่หน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ